จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาให้อาหารหมูรอบแลงนะจ้าพี่น้องกลับไปได้เศษอาหารมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะจ้า เครื่องกับคู่นี่แหละแล้วก็เอามาแบ่งให้เพิ่นเนาะจ้า แล้วก็ใส่ต้มบ่อนใส่ห้ำเข้าไปเนาะ กินดีอยู่จ้าพี่น้อง แม่นี่ก็ท้องสองของผานกเค้าบ้านเฮาได้เด้อจ้าไอของผานกเค้าบ้านเฮาเด้อจ้า กะเบิ่งทรงแล้วเพิ่นก็สิ อีกกำหนดวันที่สิบมิถุนายนเนาะจ้า แต่เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นผสมยามใดเนาะ แต่เฮาก็ตีไว้อย่างต่ำก็สิบมิถุนายนนี่ล่ะจ้า แต่ตอนนั้นเพิ่นท้องซ้ำนี่เนาะก็อีกประมาณสองอาทิตย์เพิ่นคลอดเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เฮาก็ต้องรอลุ้นกันไปเนาะจ้า ก็เริ่มแบบ นมออก เริ่มเอียงแล้วเนาะนมแยกไผแยกมันแล้ว ถ้าอีกประมาณสองอาทิตย์ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิแยก ก็สิแยกเพิ่นเข้าไปไว้ตัวเดียวเพิ่นเด้อจ้าเพราะว่าถ้าย้านเพิ่นคลอดแล้วอั่น พ่อเพิ่นกินลูกเพิ่นเนาะจ้า ก็เลยว่าสิเอาเพิ่นเข้าคอกเนาะแล้วก็ให้พ่อเพิ่นอยู่ข้างนอกก่อน เพื่อความปลอดภัยจั่งซี้แหมจ้ะ ใกล้สิได้อีกคอกหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ตอนแรกจ่อยขนาดเลยเด้อจ้า ตอนนี้โตเสมอกันกับโตผู้เลยเนาะ โตผู้ก็สิเป็นร้อยโลพู้นล่ะพี่น้อง ปีห้าเดือนเด้อจ้าตัวผู้ของผานกเค้าบ้านเฮา ตัวแม่นี่ก็ส่ำกันเนาะ ซุ้มรุ่นลูกเพิ่นนั่นกำลังเป็นสาวห้าเดือนเต็มแล้วจ้ะพี่น้องห้าเดือนเต็มวันที่สิบหกเนาะ ก็กำลังเป็นตาฮักตาแพง เบิ่งสันเพิ่นใหญ่ขนาดอันโตผู้นี่ก็ผลัดขนเด้อจ้ะขนกำลังอั่น โป่งใหม่คือจั่งคนตัดผมใหม่นี่ล่ะพี่น้อง ยามแลงมาก็มาถ่ายให้เบิ่งนะจ้า กินดีอยู่จ้าบอนกินต้มบอนเนาะ ต้มบอนใส่น้ำก๋วยเตี๋ยว แอ อย่ากัดกัน กะบ่ทันได้ขายจากรุ่นเด้อจ้ะพี่น้องก็เลยสิเป็นแบบว่า ความอึดอัดท้อแท้อยู่เนาะจ้ะแต่ว่าเราก็มีความหวังเนาะ เห็นเบิ่งในคลิปว่าเพิ่นสมหวังเพิ่นมีรายได้เด้อจ้าก็บางเทื่อเราก็ต้องแบบว่าศึกษาเบิ่งแล้วก็ลองเลี้ยงเบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าถ้าเรามาเลี้ยงเบิ่งแล้วมันบ่คือจั่งคลิปเราก็สิเกิดความท้อแท้เนาะพี่น้องแต่ถ้าเรามีความตั้งใจจริงแล้วก็เราก็อดทนรอเนาะ เราก็สิได้ตามที่เราหวังไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ท้อได้แต่อย่าถอยเด้อจ้ะ อีกอย่างหนึ่งเรามักเนาะเราเลี้ยงเพิ่นเรารักเพิ่น มันก็สิเฮ็ดให้เราไปต่อได้เนาะจ้ะ สำหรับคนที่แบบว่าเลี้ยงตามกระแสบ่ได้รักหมูแท้บ่ได้รักสัตว์แท้จั่งซี้แหมจ้ะ พอหาอาหารให้เพิ่นยากอันนั้นบ่มีอันนี้บ่มีก็สิเกิดความท้อแล้วก็ขายยกคอกไปเนาะจ้ะ แต่บางเทื่อเราก็ต้องปล่อยออกไปแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีต้นทุนเรื่องรำเรื่องหยังเนาะ ถ้าเรารู้ว่าเราบ่ไหวเราก็ค่อยสะสมแต้มเพิ่นไปทีละน้อยจั่งซี้ก็ได้แหมจ้ะ ผานกเค้าบ้านเฮาก็ว่าสิเฮ็ดจั่งซั้นก็สิแบ่งขายไปแหน่จักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวแม่สาวก็สิเริ่มผสมได้อีกสองเดือนเด้อจ้ะ ก็สิค่อยมีหมูในคอก ก็มาลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าแม่นี่เพิ่นสิคลอด อั่น สิ้นเดือนนี้หรือว่าประมาณวันที่สิบมิถุนาเนาะจ้ะ แต่ผานกเค้าบ้านเฮาเบิ่งจั่งซี้ก็ว่าอีกสองอาทิตย์นั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งทรงนมเพิ่นเนาะ นมเพิ่น ถ่ายต่ำๆกัน เอากล้องย่อนเข้าไปในคอกย้านเพิ่นแล่นใส่อยู่พี่น้อง เนี่ยจ้ะ ระดับนมเพิ่นก็แบบเริ่มซี้ออก แล้วก็หัวนมเป็นแบบนี้แล้วเนาะ กะรอบที่แล้วก็กะไว้ประมาณสองอาทิตย์เด้อจ้ะพี่น้อง รอบนี้ถ้าเป็นไปตามเป้าหมายก็บ่สิ้นเดือนก็ประมาณวันที่ห้าที่สิบเนี่ยจ้ะ บ่เกินเนี่ยจ้ะ ก็สิได้แบบว่าเฮกันอีกรอบนึงนะจ้ะ ได้ลูกน้อยหมูตาฮักตาแพงจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้ก็สิเริ่มเข้าสู่แบบว่าโหมด ขายได้เงินได้ทุนแล้วเด้อจ้า ก็อดทนรอมาจนสองปีเนาะจ้า บ่เกินความพยายามของเราพี่น้อง ถ้าว่าเราเฮ็ดได้มันก็ต้องได้เนาะจ้า ขยายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า นี่คือ แท้ๆของเพิ่น เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งหมูน้อยจักหน่อย กัดกัน ตากขี้ไว้เด้อจ้า ก็สิมีคนมาเอาอยู่แต่ว่าอั่นฝนตกนะจ้า ก็เพิ่งเบิ่งพะ ไอ้พยากรณ์อากาศแล้วก็เลยตากมื้อนี้เนาะ อันนี้หาโตตัวผู้เนาะ นี่ เก้าโตพี่น้อง ให้กินหยังก็กินได้เบิดแล้วเด้อจ้า ปรับสภาพแล้วเนาะ กินเก่งจ้ะ วันที่ยี่สิบหกนี่ก็สิเข้าสามเดือนเด้อจ้ารุ่นนี้เนาะ นี่มาเบิ่งผู้สาวน้อยเฮา ผู้สาวน้อยเฮาก็ห้าเดือนเต็มแล้วเด้อจ้า อ้าว กินกันเงียบเลยเด็กๆ ว่ายังไงจ้าสาวๆ เออ ไม่อย่างลูก อ่า มาเข้ากล้องหน่อยสิ หนูเป็นสาวแล้ว วังสิลูก เออ งามพี่น้อง อืม เอากินกินกิน เออเออเออ ย่างมาหา สิมีอั่นโตดำดำเด้อจ้ะพี่น้องใหญ่กว่าหมู่เพราะว่ากินหลาย ญาดหมู่ได้เนาะนอกนั้นก็สิไซส์ส่ำกันอยู่สามตัว ห้าเดือนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสองเดือนก็ผสมได้แล้วเนาะ นี่ก็เป็นของเฮาแล้วล่ะจ้ะบัดนี้ ห้าเดือน ผสมไป เจ็ดเดือน ห้าเดือนตอนนี้เดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาผสมได้กรกฎาเนาะจ้ะ ประมาณพฤศจิกาเนาะจ้ะพฤศจิกาก็สิได้อีกคอกนึงเนาะ จ้าก็มาให้กำลังใจกันเนาะจ้าสำหรับคนเลี้ยงหมูป่าเนาะก็อย่าฟ้าวท้อเด้อจ้าเพราะว่า ไอ้ไปซื้อห้ำเห็นพ่อค้าบอกว่าหมูราคาลงบางคนก็ท้อเลิกเลี้ยงไปหลายเนาะจ้าถ้าผู้ใดใจเอานี่ก็คือ ผู้นั้นน่ะได้เงินเนาะจ้า อย่าเฮ็ดกันลูก เอ ผู้ใดใจเอาผู้นั้นก็ได้ว่าซั่น เลิกเลี้ยงไปก็หลายก็เป็นผลพลอยได้ของเราเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่เราบ่ทันได้อยากขายพอดีเนาะ จ้าถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า